สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาติดตามการพยากรณ์อากาศของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับกับผมนายวชิรวิทย์ศรีพงศ์ครับ สำหรับปัจจัยที่มีผลต่ออากาศในมื้อนี้นะครับก็คือมีร่องมรสุมพาดผ่านนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ ประกอบกับมีลม ตะวันตกเฉียงใต้นะครับกำลังค่อนข้างแห้งพัดปกคลุมนะครับ ลักษณะเช่นนี้นะครับก็สิเฮ็ดให้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ โดยลมเป็นลมจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และก็มีฝนตกหนักบางแห่งครับ โดยเฉพาะจังหวัด ยโสธร อำนาจเจริญ มุกดาหาร นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และก็จังหวัดอุบลราชธานีครับ โดยคาดการณ์ว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงบ่ายนี้นะครับจะอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อองศาเซลเซียสครับ อุณหภูมิต่ำสุดในมื้อเช้านะครับจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสครับ สำหรับช่วงนี้ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองนะครับ ขอฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามการพยากรณ์อากาศของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างเรื่อยๆนะครับ และพ้อกันใหม่ในช่วงบ่ายครับช่วงเช้านี้ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน